สวัสดีครับ ก็ <coughs> อัพ Warden เสร็จแล้วนะครับ แต่ดูภาพนี้จะดูยากเนาะ เรามาดูบ้านนี้ดีกว่า นี่ครับ อัพ Warden เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะทำการอัพ Warden ต่อเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ทรัพยากรยังไม่พอ แล้วเราก็จะไปปล้นกันก่อนนะครับ โอเค let's go ลดเสียงเกมหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะดังเกินไป แล้วก็จะหาบ้านที่ทรัพยากรสักประมาณเท่านี้น่าจะโอเคนะครับโอ้แต่ตียากเหลือเกินนะ มอง Air Sweeper สักนิดหนึ่งโอเค Air Sweeper ยิงลงฝั่งล่างหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะทำการ โอ้โห ดูติ้ว โอ้โห ไม่เป็นไปได้ยังไงนะครับ ที่ผมจะสามารถฆ่าฝั่งนี้ แล้วผมลืมปรับ Warden นะตอนนี้ Warden เกินไปแล้วนะครับ น่าจะแย่ พอฟังตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่แตกนะฝั่งนี้นะครับแย่จัง โอ้โหดูปริมาณ skeleton แล้วจะคุยกันเลยนะไม่ได้นะ มันตีทีนะผมเกือบตายแล้วเนี่ย ยังไง ก็พอรอดนะครับ แต่โดย Inferno จ่อแบบนี้ครับ รอดอย่างไร คาร์บอนนะครับ เรียบร้อยนะ ตีไปที 70% โอเค ได้มา600,000นะครับ แล้วก็หมดอีเวนต์ไปพอดีด้วยนะ เป็นเซตสุดท้าย ไปเล่นอะไรดีนะครับแหม ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับ เล่นบันเจ้ามังกรทองแล้วกันเนาะ แล้วก็มันเหลือเศษๆก็ใส่เป็นบอลลูนเข้าไปแล้วกันนะครับ น้ำยา อยากลองเล่นน้ำยาอะไรดีนะครับ <coughs> ก็ต้องเอาอันนี้ไป2ขวดแน่นอนอยู่แล้ว ลองน้ำยาอะไรดี ผมอยากลองเล่นน้ำยาโคลนนะ แต่มันโคลนได้แบบ30 สเปซ มังกรเราเท่าไหร่นะครับ มังกรเรา30พอดี สวยจัด มาเราต้องลองอะไรใหม่ๆนะครับ <laughs> มา มังกรไฟฟ้ากับยาโคลนนะครับ เอายาสายฟ้าไป2ขวดเอาไปพัง 7,200,000 นะครับ ใช้ 7,300,000 โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ ทุกสิ่งมีทางออกเสมอ มา ผมบอกเลย Archer Queen ตัวเดียวจบทุกสถานการณ์ ไปเยี่ยมเรียบร้อยนะครับชนะแหละ บอกเลยหมด ไม่เชื่อก็ดูนะครับ ดูดิโอ้โหง่ายจัด จิ้ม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  เล่นนะครับเพื่อจะดันเยอะ มันง่ายอะไรขนาดนี้เลย ดูดิ โคตรโกงโคตรอันตรายนะครับ อยู่ไม่อยู่เลยทีเดียว โอ้โอ้ โอ้โอ้ ไป โคตรแรงสองนัดพังเอ้ยโคตรฉลาดไอ้ที่คุณรู้ว่ากำแพงตรงนี้มันใกล้พังแล้วมันจะยิงกำแพงตรงนี้ โอ้มันจะโง่ซะแล้วนะ โอเคเอ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเราลองอีกสักด่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาบรรจบกันตรงด่านนี้หรอก ไหนดูสิอันนี้ง่ายไหมนะครับอันนี้ก็ง่ายนะ แต่ว่าดูยังไงง่าย ดูที่ Air Defense นะครับ อย่างอันเนี้ย ยิงโดน Air Defense สองอันปุ๊บชนะละ <laughs> จริงๆ Queen Walk มันแบบ Air Defense ก็หยุดไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าระยะมันไกลกว่า Air Defense อีก มันเลยเป็นอะไรที่แบบ โคตรดีโคตรโกงโคตรอันตรายนะ มันเลือกเส้นทางเรา ตุ่มปะตุ่มปะตุ่มปะตุ่ม โอ้โหเหยียบตีแทบไปครับ ลองคิดสภาพถ้าควีนเด้งได้จะเป็นยังไงนะ เท่น่าดู โอ้มันง่ายจัด เหมือนแบบฟาร์มซะเยอะลง แต่นี่มันแบบมันของบ้านหกด้วยซ้ำนะกำแพงแบบนี้ ง่ายจัด เดี๋ยวส่งวาร์เดนด้วยดีกว่านะเผื่อจะเร็วขึ้นโอเคแล้วก็มาบรรจบกันที่ด่านนี้แหละ อันนี้ก็ยังจะง่ายอยู่นะครับก็มีแค่ อันนี้เป็น2อันเราก็จะ นี่ครับคอมโบของแกที่ได้ดูเปรี้ยวเรียบร้อยแค่ฝั่งนี้ โคตรดีนะโคตร อันนี้น่าจะเป็นของบ้าน7นะครับดูจากกำแพง ผมจำไม่ค่อยได้นะแต่น่าจะใช่นะครับนี่น่าจะเป็นมอท่าบ้าน7หรือของบ้าน9วะ ไม่ค่อยแน่ใจ ผมไม่ได้บนดอยเลยนะไม่ได้ นี่ความฉลาดของ Warden นะคือมันจะตีสิ่งเดียวกับที่ ตัวอื่นมันเล็งนะครับ ก็คือมันเป็นสายแบบเดินตามของแท้ครับดูดิ มอท่าแม่งอยู่ตรงหน้าแม่งเลยมาตี ไปดูครับแม่งไปช่วยตีกำแพงต่อด้วย โคตรดีขนาดไหน แต่ช่วยเดินไปที Archer Queen ที เออ สวยงาม เฮ้ยมันง่ายเกินแต่เราขี้เกียจเล่นเยอะแล้วนะครับไอ้สักอันนึงผมอยากรู้ว่ามันจะแบบ เริ่มยากขึ้นหรือยัง เรา <laughs> รู้สึกอันนี้มันง่ายกว่าที่แล้ว อันนี้น่าจะของบ้านเก้านะ แบบปืนใหญ่ Warden เทสลาอย่าง ห่างเลย ตอนแรกนึกว่าจะง่ายๆกว่าด่านที่แล้วนะแต่ไม่มีความลับก็คือ Warden เทสลานะ แต่ก็ไม่ได้ขนามืออะไรนะครับ นี่ โอ้โห กี่ลูกเนี่ยโอ้โห โอ้เดี๋ยวพี่มหาระเบิด แต่ก็ถือว่ายังง่ายอยู่นะไปกันต่อดีกว่า เหมือนจะยากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไร ยิงพัง Air Defense ทั้งหมดก็น่าจะได้แล้วจริงๆไม่ต้องพังด้วยเหมือนที่ผมบอก ขี้เกียจตีแล้วนะ ดูองศาให้มันใช่ก่อนแล้วกันนะครับ แต่พอพัง Air Defense มันน่าจะ หมดความกังวลไปมากกว่า เฮ้ย healer โดน Archer Queen เอ้ยโดน Archer Tower ยิงแบบนี้ได้ยังไง โอ้โอ้เจ็บเจ็บ ก็ยังอึดเลย healer นี่จะเดินออกนอกนะ นี่โกงโกงโดดเข้าไปเดิน โอ้โหรู้ดีจัด อุ้ย Warden โกงระยะมันไกลมากเลยวิสา tower ตีไม่ถึง ดีจัด นี่ผมควรเล่นด่านกอบลินได้กว่านี้หรือเปล่าครับ <laughs> มันง่ายเกินไปนะครับ มันก็ได้ทรัพยากรค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเรื่อยๆแต่มันแบบมันน่าเบื่อนะ เอาออกเลยนะครับ อีกเท่าไหร่เนี่ยอีก11เลเวลรวมวันนี้ก็เป็น12ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนทางด้านบ้านมืดของเรา ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ นานอยู่ น้องหมูก็ใกล้จะเสร็จแล้วน่าจะเสร็จภายในวันนี้ บ๊ายบายครับ